คือ ปู่ตาจะคุยถึง55 นาทีโอเคไหม
ครับปู่55นาที
ขณะอยู่8:35 นาที19กับยกยกเนาะ16กับย้อนย้อนเรื่อง
19ก็ยกๆบ่ปู่
แม่มันเป็นแค่อย่างนี้อะไรเรื่องตื่นขึ้นมาน่ะนะ บ่แม่นหยังเราอีพ่อเด้อตัวใดเนาะ อีพ่อไก่คือหอดก็คือทึบเกิดเราเด้ออีพ่อ ข้างอีพ่อบ่ให้บ่ได้สั่งอีหรือแดนนรกแดนสวรรค์น่ะอีพ่อ ลูกหลานก็จะเกลี้ยงเมื่อไรมาแข่งมาคู่ว่าน่ะนะ มาขอพรจากองค์ปู่จะเข้ารักมาคู่มาสวดมนต์มาเว้ากับปู่ตาปู่คือพระขาวมาเว้าขอพรให้ลูกให้หลานทั่วโลกให้เพิ่นได้เด้อพอเด้อให้เพิ่นได้คือได้สั่งช่วยกันว่าสั่งมาคู่มาอ่อนวอนขอพอเนาะ พ่อก็เลยบอกว่าจะเฝ้าขอท้อวันคือเกิดบ่ทันฮอด มาคู่ว่าขั้นมันฮอดแล้วมันคือได้ตื้อว่าคั่น พ่อก็เลยว่าเอาก็เอาอย่าเป่าร้านให้มันสวยจักหน่อยก่อนพ่อก็เลยว่ากันคือนะ
ครับปู่
โชว์กันอยู่สองคนกับแม่ครู บอกตอนนี้ได้บ่แม่ครูว่าพ่อก็ว่าบ่ทันได้ ดึงบ่ทันมา พ่อก็ว่าก็คือได้
ครับปู่
แม่ครูก็โชว์อีกเด้อพ่อ มือนึงไม่เป่าว่า ทางเรื่อง พ่อก็เลยตอบว่าก็คือบ่เป่าเด้อดูบ่ พ่อก็ว่ากันคือนะ ขอก็ขอเพื่อเอฟคือละพ่อคือคงให้เพิ่นเบิ่งว่าคั่น
ครับปู่
มือโตได้เด้อ มือหอปูคือผักขาวเด้อคือ998มือพ่อก็ว่ากันคือเด้อละลืม
ครับปู่
หอปูคือผักขาวเด้อคือ998พ่อก็บอกไปแล้วนะ
ครับ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ วันนี้รับขันด่วนเนาะรับขันก่อน
ครับปู่
ก็จะไปหนาและมารังอันนี้ของใครนางกัญญาณัฐแคสเปอร์เกิดวันพฤหัสใช่ไหม
ครับปู่ จ้ะปู่
ขอสาธุ ข้างบุญน้ำพ่อให้พ่อสวดเพิ่มดวงให้น้ำให้มือโชคมือราบมือโชคมือมา ขอให้นางกัญญาณัฐแคสเปอร์มือสุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดพยันอันตรายอันใดมาเกิดขวางดวงโชคลาภ ก็ขอให้ผัดผ่ายออกไปเยอะไปถึงดีๆเข้ามาด้วยบารมีองค์ปู่คือพระขาวพ่อปู่ตาปู่บุญคุ้ม รับขันแล้วนะลูกนะ นะว่าเป็นหยัง เจ็บไข้ได้ป่วยก็คือควรคือเข้า
นายสนมจ้ะปู่
มาอีกแล้วคือขนมคือมาแต่เช้าคือขนมเอ้ย
ย้านบ่ทันเลย
ไม่มาไม่ได้ไม่มาไม่ได้เมื่อคืนก็ถูกดูพ่อแต่เข้ารอบผิด
<laughs>
ห้ารังคือว่าการว่าง่ายขนมว่ากันคือเด้อนั่นคือหลายบ่ถูกก็คืออีพอนั่นคือมาปัดเป๊ะโอ้ว่าค่ะโอ้ยก็มันถูกหลายว่าค่ะ เอาใหม่นายขนมเราจะลงสนามวันนี้เนาะวันนี้แต่เช้าเลย นายขนมออกวิ่งรอบสนามแต่เช้าเนาะแดดยังไม่ออกมันค่อยไม่เหนื่อยเพราะว่าแก่แล้วนายขนมแก่แล้วแล้วจะเป็นหอบเพราะฉะนั้นต้องวิ่งแต่เช้าชัก กี่รอบดีกี่รอบดีขนมรอบเช้ากี่รอบดี17 รอบป่ะ
17 รอบ
วิ่ง 17 7 รอบ17 7 รอบ
ให้วิ่งแต่เช้าเลยบ่ค่อยว่าร้อนเนาะปู่
วิ่งแต่เช้ากับ17 7 รอบ
17 7รอบ
วิ่ง17 7 รอบนะลูกนะ ให้นายขนมวิ่งสักก้อนมือวิ่งออกกำลังกาย ขั้นวิ่งตอนแรกตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนค่ำมันเมื่อยแล้วผู้เฒ่านะ
ครับปู่
หอบแหบแหบเพราะฉะนั้นต้องวิ่งแต่เช้าเด้อ17
จ้า
7 รอบเด้อลูกเด้อ ขอให้นายสมมือโชคมือราบมือโชคมือหมานอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ
นางจินดาจ้ะปู่
อันนี้นางจินดาสิริพิริยกุล ร่วมบุญมากับองค์ปู่เด้อ500 บาทพอขอพรเลยพอขอพรแล้วก็ขอเงินนางแดงว่าค่ะ
<chuckles>
ขอเงินหนังวะพอว่า ขอเงินถือเลขแต่พอว่าท่านจะถือเลขถือปือคือได้ถือได้โชคได้ราบได้โชคได้มันจะคิดตรงบักครั้งไงมาถวายคือเพิ่งมาค่ะ อ้าวพ่อก็จะให้โชคให้ราบไปด้วยนะนางจินดา ขอให้ มือโขกมือหลักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลน่องขอให้ช่องไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวนะขั้นอยากได้โชคอยากได้ราบอยากได้โชคอยากได้ไม้มือนี่กับภาคการเอาค่ะเด้อ ไปคือมากินแค่ยืม
ครับปู่
อยากมานานแล้วว่าทำผู้ใดก็ได้หิว หิวเข่าอีพอว่าทำเฮ็ดจังไดถึงมีเงินไปคือกินช่วงบ่ายๆว่าทำขั้นว่ามือน่ะอีนั่งก่อน
จ้าปู่
เอาจังคือให้อีนั่งก็คือมาเกะคนดีกว่าเนาะ
จ้าปู่
ช่วงบ่ายๆช่วงแรงๆช่วงพ่อพุ่มฟูช่วงตะวันเตะคือโต๊ะดึง ให้อีนั่งก็ไปคือบักขามหวานไป
จ้าปู่
พ่อได้มาบ่ายเขาได้ยืม
ครับปู่
เอาก็คือไปคือบักขามหวานมาแบ่งปันโมปวดแล้วลูกเด้อ
จ้าปู่
เหมาเลยเหมาเลย
จ้า
เหมาเป็นรังเลยรังนะรู้จักไหมเขาขายเท่าไหร่ รังบักไงได้อ
ครับปู่
แต่มาจากสวนแต่ว่าเขาขายถูกหรือเขาบ่ขายแพงเพราะว่าเขาบ่ได้ไปรับผู้ใดเนาะ
ครับ
จ้า
มาจากสวนใหม่ๆเลยมะขามหวานมาแล้วจ้ามะขามหวานมาแล้วจ้าว่าใช่เขาห่องขายนะ
จ้า
บาทนี่อีนังกองกอยก็ต้องไปเหมานะ
จ้าปู่
ไปเหมาเป็นรังใหญ่ๆเอามาแกะหมูแกะพวกนะเด้อรังนั้นรู้จักไหมยืมว่าเขาขายเท่าไหร่
เท่าใดครับปู่
ร่างหนึ่งขายถูกถูกถูกแต่ว่าลูกร้านได้กึ่งอึมกึ่งเต็มได้
ครับปู่
รังละ790
790ติปู่
790รังนั้นเนาะกินได้เมื่อมือเมื่อเว้นได้หรือเบ้อ
ครับปู่
กินได้เมื่อมือเมื่อเว้นให้อื้อมันก็กอยเปล่าไปเอาแล้ว
จ้าปู่
แต่ว่าไปเอาช่วงบ่ายๆก็ได้ดอกว่าของเขาพอท่านลง
จ้า จ้าปู่
เขาโทรมานัดพอว่า อันนี้เอฟคือผ่านทางช่อง ยิ้มแล้วรวย
ครับปู่
รวมเพชรรวมถังรวมถวายอือพอว่าทางหลายผู้หลายคนรวมร่วมผู้ละหาก็คือรวมร่วมมากเป็นเงินคือ1,896 69นะ
ครับปู่
69มันบ่แม่นเด้ออย่าลืมมันต้อง97เด้อ
97ติปู่
ถ่ายมันต้องเป็น97เด้อลืม
ครับปู่
มันก็คือถูกต้องเนาะ
ครับ
อันนี้69มันก็ต้องเป็น97แม่นบ่ลืมมันก็คือถูกต้องเนาะ
ครับปู่ ครับ
ลูกหลานก็คือได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมายแล้วลูกเด้อช่วยกันคือคอยกันช้างเพื่อ ผล
อวยพร
บุญ ผลบุญคืองั้นเพื่อพบพุ่มพายนาเฮาได้รับเครื่องบุญเครื่องกุศลคือเฮาคือเข้าทางไป ก็คือการกินการทานตายไปก็ไม่ได้ทรมานสังขารตายไปก็ไปจุติ ชั้นสวรรค์ท่านฟ้าท่านดาวดึงกับมือแล้วแต่ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วแต่ผู้ใดเฮ็ดได้เด้อเด้อผู้ใดเฮ็ดได้ก็ดีสำหรับตัวเอง ใครทำไม่ได้ ผู้ใดจิตใจตกต่ำผู้ใดจิตใจ บ่มีศีลมีธรรมในมุกในใจขาร่างฟันแข้งผู้อื่นเห็นผู้อื่นได้ดีบ่ได้ห่อนห้อง ขาพ่อตีแม่กับช่วงนั้นเขาก็เรียกไปเมืองนรกเมืองนรกมกใหม่ เมืองนรกกำลังคือขังแม่คู่คือผ้าคือผ้าขังแล้วเด้อ
ครับปู่
ให้ลูกร้านได้เบิ่งเป็นตัวอย่างให้เป็นคติธรรมสอนใจ บ่ให้ลูกร้านระโมบโลภมากไม่ใช่อยากเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง เอาไปแลกกับบ่ห่างบ่มือนะลูกเอาไปแลกกับบ่ได้เชิงทางบารมีกับของนะลูก เพราะฉะนั้นถึงได้ที่ไม่ใช่ของตัวอื่นเอาไปมันก็ไม่ดีสำหรับเราเพราะฉะนั้นเราเอาในสิ่งที่เรา ควรจะได้นะลูกนะ
ครับปู่
มันค่อยจะเริ่มนี่แหละคือพอผ้าคือผ้าถังนังแม่คู่คือกัน เป็นนังพอจังเดือดเด้ออันนี้คือถังอันนี้คือหันพอกระเดือดคือกันนะยืม
ครับปู่
บ่มารุ่งชุ่มห้วยนะ แม่ครูก็รู้จักแยกแยะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสะพานบุญให้ลูกให้ร้านได้คือได้ทางได้ ทั้งรักคือพอให้ร่างบันแม่ครูคือนะ รางวัลช่างความดี รางวัล คือได้ตั้งมกตั้งใจรับปากองค์ปู่ไงของเฮา ว่าถือผ้าลูกร้านคือทางพุทธศาสนา เพิ่งกะดลบันดาลให้แม่คู่มือได้ทุกคืนทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนี่แหละจำเอาเป็นตัวอย่างลูกร้านบ้านเมือง คือฟังดูในคณะนี้ เฮาจังคือดื้อทำดื้อปฏิบัติดื้อแล้วลูกเด้อถึงไหนที่เป็นของเราค่อยเอาถึงไหนที่ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่วันจะค่ำเอาไปแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เรามีความทุกข์เอาไปแล้วมันทำให้เรามีความทุกข์อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี แล้วกับบารมีก็จะได้เสริมขึ้นคือของแม่ครู่แล้วลูกเด้อคอยคือคอยสั่งสะสมสั่งบุญไป ไม่ต้องกลัวผู้รักคนเอาไปถวายคือจะเอาไปเรื่องแม่ครู่เอาไปคืออันนั้นคืออันนี้เหมือน ผู้รักคนก็คือจังสั่ง การที่เขาคือจังสั่งก็เป็นบาปอีกส่วนหนึ่งเด้อเด้อถึงเอาไปเขาก็ทำเขาก็สร้างแยกแยะ พ่ออยู่ด้วยไง ปู่ตาปู่ชีพระขาวปู่ภูมิปู่บุญคุ้ม ดูนำมาคู่ ก็ต้องรู้จักแยกแยะอันไหนถูกอันไหนผิดพ่อก็เตือนเขาก็รู้แก่ใจนะลูกนะคนคืออยากมาคือมาสั่งต้องใจบริสุทธิ์ได้ลูก กล้าคิดกล้าทำกล้าเสียสละแล้วจะเพิ่งจะไปขึ้นน้ำขังนั้น